ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น YZF-R7 หรือ YZF-R7 ซึ่งก็มีแฟนคลับของ Yamaha สนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย ว่าจะมีการเปิดตัวช่วงเวลาใด และก็มีหลายท่านสอบถามถึง YZF-R9 หรือ YZF-R9 จะมีการเปิดตัวตามหลังมาหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาชมภาพของ YZF-R7 ที่สำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ได้มีการนำมา render ใส่ลวดลาย Speedblock สีแดงขาว อันเป็นสัญลักษณ์ของรถแข่ง Yamaha ซึ่งลวดลายนี้เคยนำมาใช้ครั้งหนึ่งกับ YZF-R1 ปี สองพันสิบสอง รุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ของการแข่งขันเวิลด์กลางปี ที่ Yamaha ลงแข่งขันมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ต้องบอกเลยครับว่าลวดลาย Speedblock ตัวนี้ให้ความคมเข้มเร้าใจเป็นอย่างยิ่ง สีเดิมๆของ YZF-R7 นั้นก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการเพิ่มลายพิเศษเข้าไปแบบนี้มันให้ความเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ก็ไม่แน่นะครับว่าปีนี้เป็นปีฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Yamaha ที่ลงแข่งขันเวิลด์กลางปีมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ก็อาจจะมีการทำลวดลาย Speedblock ออกมาอีกครั้งหนึ่งกับ YZF-R1 ปี สองพันยี่สิบสอง รอดูอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีนี้ครับ สำหรับแผนการเปิดตัว YZF-R7 ในเมืองไทยนั้น ขณะนี้นะครับยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่าจะอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอน อย่างเร็วสุดก็คือเดือนสิงหาคมนี้ อย่างช้าก็คือวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ำนะครับว่าช้าที่สุดก็คือวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับ เร็วสุดก็คือเดือนสิงหาคมที่จะมาถึง ถ้ามีการจัดงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็คาดว่าจะเปิดตัวในงานครั้งนั้น แต่ถ้าหากว่างาน Big Motor Sale ไม่สามารถจัดได้ Yamaha เมืองไทยก็อาจจะมีการเปิดตัวแยกมาต่างหาก นับได้ว่ากระแสของ YZF-R7 ในคราวนี้ค่อนข้างร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง มีคนตอบรับมากมายเหนือความคาดหมาย จากกระแสข่าวเชิงลึกนะครับยืนยันว่าการตั้งราคาครั้งนี้ของ Yamaha จะไม่แรงเกินไป เน้นจำนวนขายที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องของราคา อาจจะแพงเกินไปไหม บอกเลยครับว่าราคาย่อมเยาอย่างแน่นอน ส่วนคำถามที่หลายคนอยากรู้มากในช่วงเวลานี้ก็คือว่า Yamaha มีแผนจะพัฒนา YZF-R เก้า หรือ YZF-R เก้า หรือไม่ ภายหลังการเปิดตัว YZF-R เจ็ด ก็ปรากฏว่าสื่อมวลชนทั่วโลกต่างก็มีการพูดถึงวิเคราะห์ถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่ Yamaha จะพัฒนา YZF-R9 ออกสู่ตลาดโลก คุณผู้ชมคงจำกันได้ ก่อนหน้านี้ได้มีการรายงานข่าวไปแล้วว่า ยามาฮ่าได้มีการจดทะเบียนการค้าชื่อรุ่นมอเตอร์ไซค์มากถึง สิบหก ชื่อในตระกูลของ YZF-R Series ซึ่งก็แน่นอนครับว่า YZF-R9 คือหนึ่งในนั้น การเปิดตัวของ MT-09 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมากมาย ทั้งรูปโฉมดีไซน์ภายนอกเปลี่ยนใหม่หมด โครงสร้างตัวถังอลูมิเนียม Delta Block ก็เปลี่ยนใหม่ ซึ่งดูแล้วโครงเฟรม Delta Block ตัวใหม่นี้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น ออกแบบดีไซน์คล้ายๆกับรถสปอร์ต full fairing ก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะมีการดีไซน์เผื่อเอาไว้แล้ว กับการปรับให้กลายเป็น YZF-R9 ในอนาคตอันใกล้ที่จะมาถึง ยิ่งในส่วนของเครื่องยนต์แล้วแล้วก็เห็นชัดเจนมากครับ เครื่องยนต์ Cross Plane Crankshaft สาม สูบ สิบสอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีการปรับเพิ่ม ซี ซี จากเดิม แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซี ซี ขึ้นเป็น แปดร้อยแปดสิบเก้า ซี ซี โดยปรับช่วงชักยาวขึ้น สาม มิลลิเมตร ส่งผลให้ ซี ซี เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสาม ซี ซี ครับ แรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที เพิ่มขึ้น สี่ ตัว แรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที เป็น เก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ก็หมายความว่าแรงบิดเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้า นิวตันเมตรครับ จุดสำคัญที่สุดของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง MT-09 รุ่นใหม่ก็คือ การติดตั้งกล่อง IMU แบบ หก แกน พัฒนามาจาก YZF-R วัน มี Traction Control สาม ระดับ Slide Control System Lift Control Brake Control และก็มีการควบคุมอีกหลายอย่างครับ Quick Shifter Assist and Slipper Clutch ก็มีให้เหมือนรุ่นเดิม แม้แต่ล้อแม็กก็มีการปรับปรุงให้น้ำหนักเบาขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง เจ็ดร้อย กรัม Upside Down หน้ามีการปรับภายในใหม่ โช้คอัพหลังเดี่ยวก็ปรับค่าภายในใหม่เหมือนกัน และก็สวิงอาร์มตัวใหม่ด้วย ดังนั้นจะเห็นว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของ MT-09 ในคราวนี้เหมือนจะเป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้นมากๆ และก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นการรองรับ YZF-R ไนน์ หรือ YZF-R เก้า รุ่นต่อไปค่อนข้างจะแน่นอนแล้วในขณะนี้ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ